สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Smile with Clover Tarot นะคะ วันนี้เราอยู่กับคลิปเลือกกองไพ่นะคะ วันนี้เป็น EP ที่ 100 แล้วนะคะ ก็อยู่กันมาอย่างยาวนานเยอะพอสมควรนะคะกับ EP นะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ทุกๆคนที่กด subscribe นะคะ กดติดตามนะ บางคนมีตามไปดูดวงส่วนตัวด้วย ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ให้การสนับสนุน support กันตลอดมานะคะ โอเค ก่อนอื่นนะคะ ที่เราจะไปเลือกกันกับหัวข้อที่ว่าสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้นะคะ มีให้เลือก 3 กองนะ วันนี้ไม่ได้ให้เลือกสมุดนะคะ แต่ว่าให้เลือกการ์ดนะคะ เป็น Happy Notes นะคะ โอเค ก่อนที่จะไปเลือกนะ ก็ประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมนะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็ทักทายกันเข้ามาได้ที่ LINE @131pprpl นะคะ ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ ไม่จำกัดไม่กำหนดแล้วแต่ร่วมทำบุญเลยนะคะ โอเค มาเลือกกันค่ะ มาเลือกกันนะคะ ตั้งจิตตั้งสมาธินะคะ นึกถึงเรื่องราวของตัวเองนะคะ ให้ไพ่ออกมาบอกนะคะ สิ่งดีๆ ให้คุณได้ชุ่มชื่นหัวใจในสัปดาห์นี้นะคะ กองที่ 1 2 3 ไปดูคำทำนายกันค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เลือกกองที่ 1 นะคะ กับการ์ดใบนี้นะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ บางทีแสงก็จ้าไปนิดนึงเนาะ เดี๋ยวเราไปเปิดดูตอนท้ายนะคะ โอเค ขอดูพลังงานธาตุราศีวันเกิด หรือว่าวันที่ที่เกี่ยวข้องกับเพื่อนๆชาวกองหนึ่งนิดนึงนะคะ ขอ 5 ใบนะคะ ใบที่ 1 Friday นะคะ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ คนที่เกิดวันศุกร์นะ ใบที่ 2 นะคะ Leo ราศีสิงห์นะคะ ราศีสิงห์ ใบที่ 3 Monday นะคะ เกิดวันจันทร์ ใบที่ 4 Aries นะคะ ราศีเมษ และใบที่ 5 Virgo นะคะ ราศีกันย์ โอเค ก็จะมีวันศุกร์ ราศีสิงห์ วันจันทร์ ราศีเมษ แล้วก็ราศีกันย์นะคะ จะมีวันที่ 6 วันที่ 5 วันที่ 2 1 นะคะ 6 5 2 1 นะคะ 16 15 12 11 21 นะคะ 31 นะคะ 26 25 นะคะ ประมาณนี้นะคะ เดือนสิงหาคม เดือนเมษายน แล้วก็กันยายนนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูพลังงานกันก่อนนะว่าชาวกองหนึ่งช่วงนี้ชีวิตเป็นยังไงบ้างคะ ขอ3ใบนะคะให้กับพลังงานชาวกองหนึ่งนะคะ มาเช็คพลังงานกันนิดนึงนะ ว่าเพื่อนๆชาวกองหนึ่งช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ดูว่าจะตรงไหมนะคะ ถ้าตรงก็ดูกันต่อได้ แต่ว่าถ้าไม่ตรงก็ไปดูกองไพ่กองอื่นได้นะจ๊ะ โอเคค่ะ มาดู พลังงานชาวกองหนึ่งนะคะ ขอ3ใบนะคะ ใบที่1 Page of Coins นะคะ ใบที่2 The Magician นะคะ ใบที่3 True Love นะคะ โอเค ชาวกองหนึ่งนะคะ ช่วงนี้เนี่ยชีวิตของคุณนะคะ ได้ไพ่เด็กถือเหรียญนะคะ ก็คือว่าชีวิตเนี่ยดูเหมือนจะโฟกัสที่เรื่องของการเงินนะคะ อยากหาเงินให้ได้เยอะๆเนาะ แต่บางทีตัวคุณเองนะคะ ความสามารถหรือว่าประสบการณ์ยังไม่ถึงยังไม่เข้าขั้นนะคะ ยังเป็นเด็กอยู่นะคะ ยังไงก็รอคอยเวลารอคอยโอกาสนะคะ ใบที่2ได้ไพ่ The Magician นะคะ ด้วยความที่คุณน่ะอยากหาเงินแบบที่บอกนะคะ คุณก็เลยเป็นคนเก่งมากๆนะคะ เรียนรู้อะไรในหลายๆอย่างเลย บางคนนะคะเพิ่งจะฝึกดูดวงนะ เป็นหมอดูได้ บางคนเป็นคุณครู เป็นคนให้ความรู้ เป็นคนอบรมวิทยากรต่างๆได้นะคะ แล้วก็คุณชาวกองหนึ่งเนี่ยมี Six Sense มีสัมผัสที่6นะคะ บางคนสามารถมีตาที่3นะ ก็คือมองเห็น โลกอีกโลกหนึ่งนะ โลกของวิญญาณอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ใบที่3ได้ไพ่ True Love นะคะ ช่วงนี้ชาวกองหนึ่งโฟกัสที่เรื่องของความรักด้วยนะคะ ความรักค่อนข้างแฮปปี้นะคะ แล้วก็คนที่เจอเนี่ยเหมือนบางคนก็จะมี commitment แล้วนะคะ มีการคบหาจริงจังชัดเจนนะคะ ประมาณนี้สำหรับพลังงานชาวกองหนึ่งนะคะ โอเคจ้ะ เรามาดูต่อเลยว่า แล้วเรื่องดีๆนะคะ เรื่องดีๆผ่านไพ่เพราะหวังหนุนใจนะคะ เรื่องดีๆ อะไรนะคะ ที่จะเกิดขึ้นนะ ให้ชาวกองหนึ่งได้แช่มชื่นหัวใจในสัปดาห์นี้นะคะ ขอ5ใบนะคะ ขอ5ใบให้กับชาวกองหนึ่งนะคะ Six of Swords นะคะ Now นะคะ The Fool นะคะ โอ้ย Knight of Swords นะคะ ใบสุดท้าย Seven of Swords นะคะ ใต้สำรับคือ Eight of Swords นะคะ โอเค เรื่องดีๆจริงหรือเปล่าเนี่ยอะใบแรกนะคะ6ดาบนะ สัปดาห์นี้เนี่ยปัญหาที่เพื่อนๆได้เผชิญได้พบเจอมาเนิ่นนานนะคะ จะสามารถแก้ได้นะคะ หลุดพ้นออกมาจากปัญหาได้ บางคนอยากเปลี่ยนงานย้ายงานก็สำเร็จในอาทิตย์นี้นะคะ move on ได้แล้วต้องพูดแบบนี้นะคะ ใบที่2ได้ไพ่นาวนะคะ อะไรที่เพื่อนๆอยากจะทำนะคะ สามารถลงมือทำในอาทิตย์นี้ได้เลย แปลว่าอาจจะมีคนมาหยิบยื่นโอกาสให้เพื่อนๆได้ทำได้ลงมือนะคะ ใบที่3ได้ไพ่ The Fool นะคะ บางคนมีอิสระมากขึ้น เขาเรียกว่ามีความคิดสร้างสรรค์เพิ่มขึ้นนะคะ ได้รับอิสระในการทำงานนะ บางคนได้รับโอกาสให้คิดงานสร้างสรรค์ผลงานอะไรต่างๆนะคะ ใบที่4อัศวินถือดาบนะคะ มันสามารถแปลเป็นเชิงว่าคุณจะมีแรงบันดาลใจนะ มีการเขาเรียกว่ามีไฟในการทำงานนะคะ สัปดาห์นี้ แล้วก็ใบสุดท้าย Seven of Swords นะคะ อาจจะมีเรื่องให้เซอร์ไพรส์บางอย่างก็ได้นะคะสำหรับบางคนนะคะ โอเคไพ่ใต้สำรับคือ8ดาบนะคะ มองว่า ปัญหาที่มันผูกเงื่อนอยู่นะรอบๆตัวของเรานะนะคะ มันมีอยู่มากมายนะ เพียงแต่ว่าสิ่งที่ต้องอาศัยก็คือความกล้าหาญ ความบุก ความพร้อม ความตะลุยนั่นเองนะคะ เป็นกำลังใจให้ชาวกองหนึ่งนะคะ ขอให้มีกำลังใจในการต่อสู้ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นนะคะ ตัวคุณเองเข้มแข็งอยู่แล้วนะ โอเคค่ะ ขอดูไพ่พระพิฆเนศหน่อยค่ะ ท่านอยากจะอวยพรเรื่องอะไรให้กับเพื่อนๆชาวกองหนึ่งนะคะ ขอหนึ่งใบค่ะ พระพิฆเนศอยากจะอวยพรอะไรให้กับชาวกองหนึ่งนะคะ ใบแรกเอา3ใบไปเลยละกันอ่ะ surrender นะคะ การปล่อยวางนั่นเองเนาะ อย่างที่บอกคุณอาจจะเจอปัญหาอะไรบางอย่างอยู่ในชีวิตก็ได้ตอนนี้สำหรับชาวกองหนึ่งนะคะ ขอให้คุณรู้จักปล่อยวางนะคะ ทำใจให้ยอมรับและเข้าใจปัญหานั้นนะคะ ใบที่2ได้ไพ่ Joy นะคะ ขอให้คุณใช้ชีวิตด้วยความสนุกสนานเพลิดเพลินนะคะ ใช้ชีวิตด้วยความสนุกสนานนะ แล้วทุกอย่างมันจะดีเองนะคะ ใบที่3 Delight นะคะ ความสุขสมหวังนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นใดคุณต้องเข้าใจชีวิตแล้วก็ปล่อยวางก่อนนะ แล้วชีวิตมันจะดีขึ้น มีความสนุกสนานและมีความสุขนะคะ โอเค ไพ่ที่คุณเลือกมาครั้งแรกเลยบอกคุณว่า peace begins within us นะคะ ความสงบนะ ฉันรู้สึกขัดใจกับแสงของกล้องมากๆเลยนะคะ ความสงบนะคะ มันสามารถเริ่มต้นได้ภายในตัวเราเอง หมายถึงว่าถ้าใจเราสงบแล้วเนี่ย ทุกอย่างก็จะดีนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้ชาวกลองหนึ่งนะคะ เข้าใจแล้วก็ปล่อยวางนะคะ แล้วความสงบสุขจะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณนะคะ รักตัวเองเยอะๆและเห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ เป็นกำลังใจให้ชาวกองหนึ่งเสมอ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยวันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวกองสองนะคะ หรือคนที่เลือกไพ่ใบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเปิดตอนท้ายนะคะ เดี๋ยวเราไปเปิดตอนท้ายเนาะ โอเคค่ะ ขอเช็คพลังงานราศีวันเกิดนะคะ หรือว่าวันที่ที่เกี่ยวข้องกับชาวกองสองนะคะ ขออภัยกับแสงที่จ้าไปด้วยนะคะ แดดเมืองไทยก็คือไม่ไหวจริงนะทุกคน <laughs> อ่ะ ขอ 5 ใบค่ะ 1นะคะ วันที่ 1 นะคะ ทอรัสนะคะ ราศีพฤษภ วันที่ 7 นะคะ เดือนกรกฎาได้ วันที่ 2 เดือนกุมภานะคะ แล้วก็วันที่ 8 เดือนสิงหานะคะ โอเค จะมีวันที่ 1 2 7 8 นะคะ 11 21 31 นะคะ 2 12 22 นะคะ 77 27 แล้วก็ 88 28 นะคะ แล้วก็จะมีเดือนพฤษภาคมนะคะ ประมาณนี้เนาะ อาจจะเป็นอายุนะคะ วันเกิด เดือนเกิดของคุณก็ได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวขอดูพลังงานเลยจ้ะ ชาวกองสอง พลังงานช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ ผ่านไพ่วิลเลียนนะคะ วิลเลียนทารอตนะคะ โอเค แสงที่เจิดจ้านั้นนะคะ ต้องขออภัยด้วยถือว่า <laughs> สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านมาอวยพรนะคะ ก็เลยจะดูมีออร่านิดนึงสำหรับวันนี้ EP ที่ 100 นะคะ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวขอเช็คพลังงานชาวกองสองก่อนนะคะ ว่าชีวิตช่วงนี้เป็นไงบ้างนะคะ โอ้โอ 5 ดาบ 9 เหรียญ The Fool โอเค ชาวกองสองนะคะ ช่วงนี้ชีวิตเหมือนตัวคุณเองจะค่อนข้างเขาเรียกว่าอะไรอะใจร้อนนะ ใจร้อนวู่วามนะคะ มีอะไรก็คือพร้อมบุกพร้อมลุย พร้อมไฟพร้อมทะเลาะนะคะ บางคนทะเลาะไปแล้วนะ มีเรื่องแตกหักไปแล้วด้วยนะคะ ใบที่2 9 เหรียญนะคะ การเงินค่อนข้างดี happy นะคะ มีความรุ่งโรจน์รุ่งเรืองในด้านของการเงินนะคะ แต่ว่าชาวกองสองส่วนใหญ่อะต้องบอกก่อน พอไพ่2ใบนี้มาคู่กัน น่าจะเป็นคนโสดนะคะ น่าจะเป็นคนโสดค่อนข้างรักอิสระ แล้วก็ชอบเดินทางท่องเที่ยวนะคะ ไพ่ The Fool เนาะ คุณอาจจะประกอบอาชีพฟรีแลนซ์นะคะ ที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์นะคะ ตัดต่อโฆษณา คลิปอะไรต่างๆก็ได้นะคะสำหรับชาวกองสองนะคะ ประมาณนี้นะ ที่สำคัญคือน่าจะชอบท่องเที่ยวผจญภัยนะคะ โอเค ขอดูเลยค่ะว่า สัปดาห์นี้นะคะ เรื่องดีๆอะไรนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับชาวกองสองนะคะ ขอ5ใบนะคะ ขอ5ใบนะคะสำหรับเรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นกับชาวกองสองนะคะ ทำน้องมินเนี่ยนหล่นแล้วนึ่งไม่เป็นไรเราปล่อยให้น้องนอนไปนะคะ ขอ5ใบค่ะ เรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆชาวกองสองนะคะ The Magician นะคะ อ๋อ Ten of Wands นะคะ เดี๋ยวขอขยับนิดนึง แล้วก็ Peaceful Narivel นะคะ Date Queen of Wands นะคะ เป็นเรื่องดีหรือเปล่าเอ่ย ใต้สำรับคือ4ดาบ โอเค <laughs> อ่ะ ขอดูทีละใบเลยนะ ใบแรก The Magician นะคะ สัปดาห์นี้เนี่ยคุณจะมีการเรียนรู้นะ หาความรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของงานหรือว่าการฝึกทักษะ บางคนแบบว่า เริ่มในการค้นคว้าศึกษาในเรื่องของหมอดูดูดวงอะไรอย่างเงี้ยนะ บางคนฝึกดูไพ่นะคะ ก็จะได้เขาเรียกว่าช่องทางการหารายได้เสริมใหม่ๆเพิ่มขึ้นนะคะ ใบที่2 Ten of Wands นะคะ สำหรับคนที่ทำงานฟรีแลนซ์นะคะ จะค่อนข้างงานเยอะนะคะ ในสัปดาห์นี้เนาะ แปลว่าคุณมีงานค่อนข้างเยอะนะคะ ก็จะเข้ามาพร้อมกับรายได้นะคะ ใบที่3 Peaceful Narivel นะคะ ชีวิตมีความสงบสุขนะคะ บางคนแบบว่าวางแผนไปเที่ยวใกล้แหล่งน้ำนะ ไปว่ายน้ำนะคะ ใบที่4 Death นะคะ อาจจะมีการจบสิ้นของอะไรบางอย่างนะคะ ปัญหาที่มันค้างคา หรือว่าบางคนอยากเปลี่ยนงานย้ายงานอยากจบโปรเจกต์นะคะ ก็จะทำได้ในปีนี้นะ Death ในความหมายนี้อาจจะหมายถึงการจบสิ้นเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะ คุณเห็นต้นไม้นี้ไหมคะ มันมีใบอยู่1ก้านที่กำลังแตกกิ่งเห็นไหมคะ ถึงแม้ต้นมันจะตายแล้วแต่มันก็สามารถเกิดใหม่ได้นะคะ ใบสุดท้าย Queen of Wands นะคะ การงานค่อนข้างเด่นนะสำหรับคนกลุ่ม2นะคะ อาจจะมีอะไรบางอย่างมีความรับผิดชอบเพิ่มขึ้นนะคะ ต้องดูแลนะ แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะคะ มีคนช่วยเหลือคุณนะคะ ข้างกายคุณมีคนคอยช่วยเหลือเสมอนะจ๊ะ ไพ่ใต้สำรับคือ4ดาบนะคะ ก็ชีวิตมีความสงบจริงๆค่ะ บางคนอาจจะค่อนข้างอยากพักผ่อนนะคะ เนื่องจากเหนื่อยมาจากการงานนั่นเองนะคะ อ่ะขอดูหน่อยว่าพระพิฆเนศอยากจะอวยพรคุณชาวกองสองในเรื่องอะไรคะ พระพิฆเนศอยากจะอวยพรชาวกองสองเรื่องอะไรเอ่ย Surrender นะคะ การปล่อยวางอีกแล้วนะคะ ไม่แน่ใจว่างานเยอะไหมนะคะ ท่านอาจจะอยากให้พักบ้างนะคะ Beginnings นะคะ การเริ่มต้นแบบที่บอกเมื่อกี้ Death นะ มันเป็นการจบบางอย่างเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะ เปลี่ยนงานย้ายงานได้นะคะ ใบที่ 3 Delight นะคะ ความสุขสมหวังอีกแล้ว ใบเดิมใบเดียวกับกองหนึ่งเลยนะคะ โอเค ทีนี้ไพ่ Happy Notes อยากบอกอะไรชาวกองสองจ๊ะ It's not just the path that matters but also the imprints that I leave behind นะคะ มันไม่ใช่แค่หนทางที่จะก้าวเดินนะ แต่ว่ามันหมายถึงการที่เราได้ปล่อยหรือว่าทิ้งรอยเท้า ทิ้งความทรงจำ ทิ้งความดีอะไรไว้เบื้องหลังบ้างนะคะ โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นทุกๆการก้าวเดิน ทุกๆการดำเนินชีวิตนะคะ ขอให้คุณมีสติแล้วก็นึกถึงว่าความดีเท่านั้นนะคะ ที่จะทำให้เรา ก้าวเดินต่อไปที่จะช่วย support นะคะ หนุนนำชีวิตของเราให้ได้พบเจอนะคะ อย่าลืมทำความดีเยอะๆ เพื่อทิ้งความดีไว้เบื้องหลังนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวกอง3นะคะ หรือคนที่เลือกการ์ดHappy Notes ใบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเปิดตอนท้ายเนาะ โอเคค่ะ ขอดูพลังงานถ้าราศีวันเกิดหรือว่าตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับเพื่อนๆชาวกอง3นะคะ Sagittarius นะคะ ราศีธนูนะคะ Saturday นะคะ วันเสาร์นะ Sunday วันอาทิตย์นะคะ 12 นะคะ วันที่ 12 แล้วก็ Tuesday วันอังคารนะคะ จะมีวันที่ 12 นะคะ หรือว่าเดือนธันวาคมนะคะ มีวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ แล้วก็วันอังคารนะคะ มีเลข 9 19 29 นะคะ 77 27 1 11 21 31 นะคะ 33 23 นะคะ ประมาณนี้ค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานของเพื่อนๆชาวกองสามหน่อย ช่วงนี้ชีวิตเป็นยังไงบ้างคะ ขอ3ใบนะคะ เช็คพลังงานของเพื่อนๆชาวกองสามนะคะ ขอ3ใบค่ะ ใบที่1นะคะ ได้ไพ่ King of Swords นะคะ ใบที่2ได้ไพ่ Ace of Wands นะคะ ใบที่3ได้ไพ่ Eight of Wands นะคะโอเค ชาวกอง3นะคะ ชาวกอง3เนาะ ช่วงนี้ตัวคุณเองนะคะ ค่อนข้างมีความเด็ดขาดเป็นผู้นำ perfectionist นะคะ แล้วก็มีการแบบว่าขี้บ่นหน่อยๆนะคะ เอาแต่ใจนิดๆนะคะ <laughs> อยากได้อะไรก็ต้องได้ ถ้าไม่ได้ก็จะบ่นนะคะ ใบที่2ได้ไพ่1ไม้เท้านะคะ เหมือนเพิ่งจะมีการเริ่มต้นงานใหม่ๆหรือเปล่านะคะ โปรเจกต์ใหม่ๆก็ได้นะคะ ใบที่3ได้ไพ่8ไม้นะคะ งานนี้เป็นงานออนไลน์ เป็นงานทางไกล แล้วก็เป็นงานที่ต้องใช้ความรวดเร็วนะคะ บางคนอาจจะทำงานแบบโลจิสติกอะไรเงี้ยนะ ต้องส่งของแบบเร็วๆอย่างนี้ก็ได้เป็นต้นนะคะ โอเค อ่ะทีนี้ไปดูเลยว่า อะไร อุ๊ย ไม่ อ่ะขอดูเลยว่าอาทิตย์นี้จะมีเรื่องดีๆอะไรเกิดขึ้นกับชาวกองสามคะ อาทิตย์นี้จะมีเรื่องอะไรดีๆเกิดขึ้นกับเพื่อนๆชาวกองสามคะ ขอ5ใบนะคะ Empress นะคะ The Lovers นะคะ Nine of Swords นะคะ The Fool นะคะ และใบสุดท้าย The Hermit นะคะ โอเค ชาวกองสามนะคะ ใต้สำรับคืออะไร 8 ถ้วยนะคะ ชาวกองสาม ถ้ามีใครที่อยากมีน้อง หมายถึงว่าอยากมีลูกนะคะ ก็พยายามเข้านะคะ สัปดาห์นี้อาจจะทำสำเร็จนะคะ Empress นะคะ แล้วก็ถ้าใครไม่ได้อยากมีนะ แต่ว่ามีแฟนแล้วนะคะ เขาค่อนข้างรักคุณมากๆเลยนะคะ อาจจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์ก็ได้ มีการพูดคุยเรื่องของการวางแผนอนาคตการแต่งงานก็เป็นไปได้นะคะ ทีนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องให้หนักจิตหนักใจนิดนึงคือ Nine of Swords นะคะ คือถ้ามองเป็นเรื่องดีเนี่ยอาจจะหมายถึงการที่คุณได้รับข่าวสารอะไรบางอย่างจากคนอื่น ซึ่งเป็นข่าวดีก็ได้นะคะ แล้วต่อมาได้ไพ่ The Fool นะคะ คนที่ทำงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ความอิสระ บางคนเป็นฟรีแลนซ์นะคะ ค่อนข้าง happy นะสัปดาห์นี้นะ แล้วก็ใบสุดท้าย The Hermit นะคะ คุณอาจจะมีความเขาเรียกว่า มีการพยายามในการค้นหาข้อมูลความรู้อะไรบางอย่างเพิ่มเติม บางคนวางแผนเรื่องการเรียนต่อปริญญาโทปริญญาเอก หรือว่าลุ้นมหาวิทยาลัยอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะสำเร็จนะสำหรับชาวกองสามนะคะ น้องๆม.6 อาจจะลุ้นมหาลัยอยู่นะคะ ทีนี้นะEight of Cup นะคะใต้สำรับ Eight of Cup เนาะหมายถึงคุณอาจจะได้ย้ายที่ย้ายถิ่นนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการงานการเรียนก็ได้นะคะ ย้ายที่ย้ายถิ่นไปทำงานอยู่ที่ไกลๆทางไกลก็เป็นไปได้นะคะ โอเค ต่อมาค่ะไพ่พระพิฆเนศนะคะ อยากจะบอกอะไรชาวกองสามคะ อยากจะอวยพรเรื่องอะไรเอ่ย Promise of the future นะคะ สัญญาแห่งอนาคตนั่นเอง บางคนไปบนบานศาลกล่าวนะคะ เพื่อจะให้ได้บางสิ่งบางอย่างนะคะ คุณจะสำเร็จนะคะ แต่อย่าลืมไปแก้บนด้วยนะ ใบที่2นะคะ ได้ไพ่ Steadfastness นะคะ ความแน่วแน่นั่นเองนะคะ ตัวคุณเองนะ พออยากได้อะไรก็คือมีความมุ่งมั่นแน่วแน่ชัดเจนนะคะ ใบที่3ได้ไพ่ Drive นะคะ ท่านคอยขับเคลื่อนให้ชีวิตคุณดำเนินไปได้อยู่นะ อะไรที่คุณต้องการนะคะ เดี๋ยวจะสำเร็จนะคะ ไพ่ Happy Notes อยากบอกชาวกอง3ว่า Whoever releases the old has the best conditions to receive new possibilities in their life นะคะ เขาบอกว่าคนที่สามารถปล่อยวางเรื่องราวในอดีตเนี่ยนะคะ เขาจะได้รับโอกาสใหม่ๆในชีวิตนะคะ เคยมีคนนึงบอกไว้ว่าเมื่อเราตัดสินใจปิดประตูนึงนะคะ จะมีประตูบานอื่นเปิดต้อนรับเราเนาะ เพราะฉะนั้นชาวกองสามมันสอดคล้องกันจริงๆนะ รู้สึกได้ว่าคุณจะต้องเปลี่ยนงานย้ายงานย้ายที่อยู่ย้ายถิ่นฐานอะไรใหม่ๆนะคะ ดังนั้นเปิดรับสิ่งดีๆในชีวิตนะคะ เป็นกำลังใจให้ชาวกองสามเยอะๆเลยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะ สวัสดีค่ะ